สนับสนุนรายการโดย ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา ใช้เครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower ของ New เจริญฟาร์มาซูติคอล
เลือกความคุ้มค่า เลือกมิตซูชิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
ร่วมลุ้นเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลวันพรุ่งนี้บ่ายสามเผยโฉมมีพรรคการเมืองใดบ้าง หลังแยกทางก้าวไกลตามคาดไม่มีใครยกมือให้เพื่อไทยแน่ถ้ายังคบกันต่อ ก้าวไกลพูดไปเรื่อยบนการเมืองไทยบิดเบี้ยวประชาชนไม่ได้เป็นใหญ่ เพื่อไทยปล่อยคลิปเศรษฐาย้ำไม่ร่วมคนยึดอำนาจแห่ตีความไม่เอาพรรคลุง ท็อปนิวส์เช็คทุกพรรคขั้วรัฐบาลเดิมยังไม่มีใครได้รับการติดต่อจากเพื่อไทย งานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีคึกคักท่ามกลางสายฝนเย็นฉ่ำนับถอยหลังสู่โฉมหน้ารัฐบาลใหม่มีพรรคใดบ้างกับเล่าข่าวข้นโดยกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เล่าข่าวข้นในค่ำคืนนี้นะฮะวันพุธกลางสัปดาห์สองสิงหาคมก็มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเยอะมากนะฮะในวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการวันสุดท้ายของลองวีคเอนด์หกวันแต่เรื่องราวทางการเมืองเนี่ยซึ่งยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยหยุดไม่ได้นะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ตอนเก้าโมงครึ่งที่ทางเพื่อไทยคุยกับก้าวไกลสองพรรคแล้วก็อย่างที่เราทราบนะเดี๋ยวจะมาดูกันในรายละเอียดรวมทั้งจะมาดูกันนะครับว่าโฉมหน้ารัฐบาลใหม่ที่ว่ากันว่าจะแถลงตอนบ่ายพรุ่งนี้บ่ายสามโมงวันที่สามสิงหาคมจะมีพรรคไหนบ้างและมีเสียงเท่าไหร่นะครับวันนี้ท่านผู้ชมฮะ
อืม
ทางด้านของ คณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับกนง.ได้แถลงผลการประชุมครั้งที่สี่ประจำปีนี้นะครับคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ จากร้อยละสองเป็นร้อยละ สองจุดสองห้า ต่อปีให้มีผลทันทีนะครับนี่คุณปิติ ดิษยทัตเลขานุการนะครับ ก็มองว่าเศรษฐกิจไทยในภาพรวมมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องอุปสงค์จากต่างประเทศล่าสุดชะลอลงบ้างแต่คาดว่าจะทยอยปรับดีขึ้นนะครับในระยะต่อไปอัตราเงินเฟ้อปรับลดลงและมีแนวโน้มทรงตัวในกรอบเป้าหมายนะครับยังมีความเสี่ยงสูงอยู่นะครับ
ช่วยเสริมเสถียรภาพ
ประเมินว่าในบริบทเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวกลับเข้าสู่ระดับ
การเงินในระยะยาวและลดความการการสะสม ของนโยบายการเงินในการรองรับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิด
ศักยภาพนโยบายการเงินควรดูแลให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืนนะครับและช่วยเสริมเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาวโดยการป้องกันการสะสมความไม่สมดุลทางการเงินที่เกิดจากอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำเป็นเวลานานแล้วก็รักษาขีดความสามารถของนโยบายการเงินในการรองรับความไม่แน่นอนในระยะข้างหน้าที่อยู่ในระดับสูงก็เห็นควรให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีในการประชุมครั้งนี้นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นสาระสำคัญนะครับทีนี้ ภาพรวมเศรษฐกิจระยะสั้นนะครับ ก็มองว่ายังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยในการประชุมครั้งต่อไปต้องดูความชัดเจนแนวโน้มเศรษฐกิจที่จะเป็นประกอบ มองว่าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันใกล้เคียงกับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงพิจารณาจากเงินเฟ้อครัวเรือนและก็สภาวะการเงินปัจจุบันสอดคล้องกับเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจในระยะยาวมากขึ้นแล้วในการประชุมครั้งต่อไปนะครับก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นโดยช่วงที่เหลือของปีนี้กนง.ก็จะมีการประชุมอีกสองครั้งนะครับครั้งต่อไปนี่ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับและครั้งต่อไปอีกยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับเป็นครั้งสุดท้ายของปี การจัดตั้งรัฐบาลถ้าลากยาวออกไปก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยเฉพาะการเบิกจ่ายงบประมาณแม้จะไม่กระทบต่องบประมาณรายจ่ายประจำมากนัก แต่จะส่งผลกระทบต่อการลงทุนภาครัฐที่อาจจะต้องชะลอโครงการใหม่ๆออกไปแต่ในภาพรวมเทียบกับสัดส่วน จี ดี พี ภาพรวมไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนจะมีผลกระทบเศรษฐกิจมากกว่าคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจของภาคเอกชนนะครับคือถ้าเกิดไม่มีรัฐบาลรัฐบาลยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเนี่ย
ได้นะครับเศรษฐกิจ
ภาพการลงทุนเศรษฐกิจโดยรวมไม่ดีแน่ท่านผู้ชมฮะ
ในระยะนี้และในระยะหน้าเนี่ย อาจจะเห็นว่าในปีนี้ปีสองพันสิบสาม
ไม่ดีแน่ นักลงทุนก็
แถบสีเขียวที่มาจากการส่งออกสินค้าเนี่ย
ไม่สามารถคาดการอะไรได้เพราะยังไม่เห็นหัวนะฮะ
มี contribution เป็นลบ
อืม
ยังไม่เห็น
แต่ครับ
ผู้ที่จะมาบริหารประเทศไทยว่าเป็นใครนะฮะพรรคไหนนโยบายเป็นยังไงฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะชะลอหมด
จะวัด ขนาดเนี่ย ขนาด ที่ สินเชื่อ
นะฮะ
สินเชื่อ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างที่เราทราบ
หมายอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะ
นะครับ วันนี้
หน้าขึ้นไป
หุ้นนะครับ ความจริงหุ้นเปิดตลาดมานะฮะ ก็แดงนะครับ
ครับ
แดงมาแต่ต้นเลย แล้ว